สวัสดีครับ ผมนายสมชาติหิรัญภูมิ หรือว่าครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมานะครับมาดูนะครับว่าบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้มาที่อำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นบ้านของผมเองนะครับตอนนี้ มาสำรวจดูนะครับว่าที่นาของเรานะครับนาที่ทำไว้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ มาตรวจกิจการนั่นเองนะครับ ของเราแล้วก็มาดูบรรยากาศกันครับรอบๆนะครับ อันนี้คือบรรยากาศทุ่งนานะครับ ทุ่งนานะครับ เดินโดยรอบตรงนี้นะครับ อ่า มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ก็ได้เหงื่อพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็เปียกเลยนะครับ ครั้งที่แล้วใส่สูทผูกไทครั้งนี้ก็เลย โอเค เตรียมชุดมาพร้อมสำหรับลุยนะครับ ตรงนี้ของเรานะครับ บรรยากาศที่นี่ครับ อากาศดีครับ ตรงนี้อากาศดี ตื่นเช้ามาอากาศบริสุทธิ์ ต่างจากในเมืองเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ในเมืองชีวิตผู้คนด้วยความเร่งรีบและหลาย ๆ อย่าง ส่วนที่นี่เป็นบรรยากาศที่คลาสสิกนะครับ เป็นตามที่ หลาย ๆ คนใฝ่ฝันอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศนะครับ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมว่าง ๆ แวะมานะครับ ที่บ้านครูแบงค์คนไทยหัวใจลูกทุ่ง หรืออีกหนึ่งฉายาที่ว่าแบงค์อาจสามารถครับ ขอบคุณครับ